ไอ้หัวขโมย นี่คุณกล้าดียังไงมาขโมยกระเป๋าคนอื่นเขาอะฮะ หล่อจังเลยอะ ฉันว่าฉันเจอรักแท้แล้วแหละ ไม่ได้สิต่อให้หล่อแค่ไหนก็เป็นหัวขโมยอยู่ดี คุณขโมยกระเป๋าฉันมาไหม อะไร เหมือนกันเลยอะค่ะ ก็ คุณ ฉันขอโทษนะคะขอโทษจริงๆฉันเข้าใจผิดอะก็ดูเนี่ยกระเป๋ามันเหมือนกันเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณพอดีว่าผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ข้างห้องคุณ เรามาทำความรู้จักกันใหม่ไหม
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยว แลกไลน์กันไว้ไหมคะเผื่อคุณมีเรื่องต้องการให้ฉันช่วยเหลือ
ได้ อืม เข้าห้องน่ะ ตีหนักนะเนี่ย คุณพอดีว่าเกลือผมหมดอ่ะขอยืมหน่อยดิ
อ๋อแป๊บนึงนะ อืม
ขอบคุณนะ
อืม ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจจะหาเรื่องมาเจอฉันบ่อย
ผมขอยืมน้ำตาลหน่อยดิพอดีว่าน้ำตาลที่ห้องหมดอ่ะ
ๆอืม
ขอบคุณนะ คุณขอยืม
ไม่ต้องยืมหรอกคุณ เขามาทำในห้องฉันก็ได้นะ
โอเค
ปวดท้องจัง ไม่น่ากินอาหารค้างคืนเลย
คุณ พอดีผมต้มซุปมาเกินอ่ะก็เลยมาเผื่อ
ขอบคุณนะคุณ ฉันกำลังปวดท้องอยู่พอดีเลย
หายไวนะ คุณ ไปทำงานเหรอ
อืม
งั้นไปด้วยกันไหมทางเดียวกันพอดีเลย
ไปสิ
ไป
เฮ้ยนี่แกหมายความว่าแกเข้าไปหาเรื่องเขาเพราะแกเข้าใจผิดแล้วหลังจากนั้นพวกแกก็แลกไลน์กันแล้วก็เริ่มสนิทกัน ฉันว่านะเขาต้องชอบแกแน่เลยอ่ะ
จะบ้าเหรอแก ฉันว่าไม่หรอก เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มาหาฉันแล้วด้วยอะ
อ้าว
พี่เทนระวังหน่อยช้า
เทน
ๆอ๋อ
อ่ะ
คุณคือแอร์ใช่ไหมคะ พอดีเลยเขาดื่มมากเกินไป ฉันก็เลยพาเขามาส่งที่นี่ แล้วฉันก็ยังหากุญแจไม่เจอด้วย คนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวให้เขามาพักในห้องฉันก่อนก็ได้ค่ะ เอาไว้ถ้าเขามีสติแล้วเดี๋ยวเขาก็คงกลับห้องมาเอง
งั้นก็รบกวนด้วยนะคะ
โอ้ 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 ห้างนาน
ค่อยๆค่อยๆนะคุณ
โอ้ย
อ้าว คุณไม่ได้เมาเหรอ แล้ว
ผมชอบคุณนะ ผมชอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้ว ฮัลโหลมึงไอ้รักแรกพบเนี่ยมันต้องเริ่มจีบยังไงวะ
ก่อนอื่นนะเว้ยมึงต้องสร้างโอกาสในการเจอกับเขามากขึ้น
เกลือผมหมดอ่ะขอยืมหน่อยดิ
แป๊บนึงนะ
ผมขอยืมน้ำตาลหน่อยดิ
อืม ปวดท้องจัง ไม่น่ากินอาหารค้างคืนเลย
ฮัลโหลแม่สอนผมทำซุปหน่อย คุณ ไปทำงานเหรอ
อืม
งั้นไปด้วยกันไหมทางเดียวกันพอดีเลย
แล้ว ผู้หญิงคนเมื่อกี้อะ
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นน้องสาวผมเอง ไอ้แม่ แผนนี้ได้ผลเหรอวะ
แน่นอนสิพี่เทนแผนเนี้ยหนูใช้บ่อย
เอาเลยนะ
ไป
เออ
แล้วไงต่อ
เอากันนะ
อืม
ครั้งแรกที่พบเธอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำ
ตั้งแต่ช่วงเวลาที่คุณปรากฏตัวขึ้นการเต้นของหัวใจที่อบอุ่น บ่งบอกถึงการมาถึงของความรัก
ที่หัวใจผมเต้นอยู่ตอนนี้มันเป็นเพราะคุณ
แดงของเธอที่เขินอายมันดังในนิยายที่ฉันเพ้อและฝันไว้แสนนานไม่เคยคิดว่าจะเจอ คนในฝัน